ครับฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ถึงเวลาแล้ว ถ้าว่านักปราชญ์ พึงเห็นความสุขอันไพบูลย์แล้ว เพราะสละ สุข พอประมาณ เมื่อผู้มีปัญญา เล็งเห็นสุขอันไพบูลย์ ก็พึงสละความสุขส่วนน้อยเสีย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะ กิจที่จะทำอย่างอื่น ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว เราจึงควรดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างพระพุทธองค์ โดยมุ่งทำความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจเป็นอันดับแรก ส่วนเรื่องอื่นนั้น เป็นเรื่องรองลงมา เพราะเรายังมีกิจ ที่จะต้องทำให้รู้แจ้งให้ได้ว่าเราเกิดมาจากไหน มาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เพราะฉะนั้น เราจึงหมั่นฝึกฝนอบรมใจ ของเราให้หยุดนิ่ง จนกระทั่ง เข้าถึงผู้รู้แจ้ง ภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนไว้ใน ทุตกนิกายธรรมบทว่า ย่อมสละสุขพอประมาณ เมื่อผู้มีปัญญา เล็งเห็นสุขอันไพฑูรย์ ก็พึงสละความสุข ส่วนน้อยเสีย มนุษย์ทุกคนต่างมุ่งแสวงหาความสุข บ้างก็แสวงหาจากการดื่ม การกิน การเที่ยว หรือการได้รับของที่ถูกใจ แต่ความสุขเหล่านั้น ล้วนเป็นความสุขชั่วคราว ไม่ยั่งยืน เมื่อได้รับแล้ว ก็ยังคงแสวงหาต่อไปอีก ถ้าจะเรียกให้ถูก ต้องเรียกว่า เป็นความเพลินมากกว่า ถ้าเช่นนั้น อะไรคือความสุขที่แท้จริง อยู่ที่ไหน มีลักษณะอย่างไร ความสุขที่แท้จริง ต้องเป็นความสุขที่เป็นอมตะ เป็นความสุขที่เข้าถึงได้ สัมผัสได้ นั่นคือความสุข ที่เกิดจากการเข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน เป็นความสุขล้วนๆ ที่ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นความสุขที่มาควบคู่ กับความบริสุทธิ์ จะเข้าถึงได้ ด้วยวิธีทำกายใจให้หยุดนิ่ง ความสุขของมนุษย์มีหลายระดับตั้งแต่ความสุขจากมีทรัพย์ ได้ใช้จ่ายทรัพย์ การไม่มีหนี้ หรือจากการประกอบการงานที่ไม่มีโทษ ก็ถือว่าเป็นความสุข แต่นั่นเป็นเพียงสุขเล็กน้อย เพราะยังมีความทุกข์เจือปนอยู่ แต่ความสุขที่แท้จริง ต้องเกิดจากการทำใจให้หยุดนิ่ง เป็นความสุขที่ละเอียดกว่า ปราณีตกว่า ปราศจากเครื่องกังวล ไม่ติดข้องอยู่กับสิ่งของภายนอก มีความปลอดโปร่ง เป็นตัวของตัวเอง เป็นใหญ่ในตัว และเป็นอิสระสุขยิ่งกว่าการเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี หรือพระเจ้าจักรพรรดิมากมายหลายเท่านัก นักปราชญ์บัณฑิตในกาลก่อน แม้ท่านจะสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ หรือสุขในกามคุณมากมายปานใด ท่านยอมสละความสุขภายนอกเหล่านั้น เพราะมองเห็นว่าทรัพย์ภายนอกไม่จีรังยั่งยืน ยังเป็นเครื่องร้อยรัดให้เป็นห่วง เป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา ขาดความเป็นอิสระในตัว ท่านจึงมุ่งแสวงหาความสุขภายในที่เป็นประเสริฐกว่าการครอบครองมหาสมบัติ ดังเช่นในสมัยก่อน มีพระราชาพระนามว่า มนเทวะ ทรงครองราชย์ในเมืองมิถิลา ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม ทรงอุปถากบำรุงสมณพราหมณ์ ขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับทุกคนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสัมภาร ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ในแคว้นของพระองค์ไม่มีโจรผู้ร้าย ทุกคนมองกันเหมือนญาติมิตร มีเมตตาธรรมต่อกัน สมัยนั้นจึงไม่ต้องมีตำรวจทหาร ไว้ปราบโจรหรือข้าศึกศัตรู พระเจ้ามนเทวะ ทรงครองราชย์ยาวนานเป็นหมื่นๆปี ก็ยังไม่แก่ พระวรกายสมบูรณ์แข็งแรงมาก แต่พระองค์ไม่ได้ประมาทในชีวิต ทรงรับสั่งกับช่างกัลบก คือช่างตัดผมประจำพระองค์ว่า ถ้าเห็นผมหงอกเกิดขึ้นบนพระเศียร ให้รีบบอกพระองค์ด้วย จนกระทั่งผ่านไปหลายหมื่นปี ผมหงอกเส้นแรกของพระราชา ก็ปรากฏขึ้น ช่างกัลบกจึงกราบทูลพระราชา พลางใช้แหนบค่อยๆถอนพระเกศาเส้นนั้น อย่างระมัดระวัง วางบนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ พระราชาทอดพระเนตรผมหงอกของตน ทรงสลดพระทัยในความเสื่อมของสังขารร่างกาย จึงตัดสินพระทัยออกผนวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ทรงพระราชทานรางวัลให้ช่างกัลบก และพระราชทานโอวาทแก่พระราชโอรสว่า ลูกรักเอ๋ย ผมหงอกเส้นนี้เสมือนเทวทูตมาเยือนอยู่ตรงหน้าของพ่อ พ่อได้รับความสุข จากสิริราชสมบัติ มามากพอแล้ว ถึงเวลา ที่ต้องออกแสวงหาความสุขภายในอันเป็นอมตะ ลูกจงปกครองแผ่นดินโดยธรรมแทนพ่อเถิด และ ถ้าเมื่อใด ลูกเห็นผมหงอกเส้นแรกบนศีรษะ จงสละราชสมบัติออกบวชเป็นบรรพชิต และตั้งใจปฏิบัติธรรมเถิด จากนั้น พระองค์ทรงสละราชสมบัติออกผนวชเป็นฤาษี ประทับอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านได้ใช้วันเวลาให้ผ่านไป ด้วยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ให้ผักผลไม้เป็นอาหาร มีผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นครองกาย มีความเป็นอิสระเสรี ปราศจากเครื่องกังวลใจ จนมีใจหยุดนิ่ง แล้วได้แผ่ขยายใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความบริสุทธิ์ แผ่ความเมตตาปรารถนาดีออกไปทุกทิศทุกทาง เจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม ขยายออกไปเป็นอัปปมัตตชา จนกระทั่ง สิ้นอายุไข ท่านไปบังเกิดในพรหมโลก พระเจ้ามณฑาเทวะ ทรงมีพระนามมีพระชนมายุยืนยาวมาก ช่วงเวลาที่พระกุมาร ยาวนานถึง 84,000 ปี ทรงดำรงอยู่ในตำแหน่งอุปราช 84,000 ปี ครองราชย์อีก 84,000 ปี จนสุดท้ายทรงผนวช เป็นพระฤาษีนานถึง 84,000 ปี พระราชาพระองค์ต่อๆมาก็เช่นเดียวกัน ต่างทรงออกผนวช เป็นพระฤาษี ดำเนินรอยตามพระจิรวัตร ของพระเจ้ามนเทวะ อีกหลายหมื่นองค์ ก่อนที่พระราชาแต่พระองค์จะออกบวชผนวช ต่างก็ประทานโอวาทสำคัญ อย่างหนึ่งไว้ ให้ลูกตั้งใจครองราชย์โดยธรรม เมื่อลูกเห็นผมหงอกบนศีรษะแล้ว ให้สละราชสมบัติออกบวชเป็นบรรพชิตตามอย่างพ่อ อย่าให้วัด อันประเสริฐนี้ขาดสูญ จนได้ชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้าย ในราชตระกูลของพ่อ ข้อวัดปฏิบัตินั้น ได้มีการสืบทอดกันมายาวนานถึง 84,000 พระองค์ ยุคสมัยนั้น นรก ประหนึ่งว่าจะร้าง เพราะมนุษย์ไปบังเกิดในพรหมโลกกันหมด หรืออย่างน้อยก็เกิดในสุคติสวรรค์ กันมากมายนับไม่ถ้วน นับเป็นเรื่องราว ที่น่าอัศจรรย์ว่า คนในสมัยก่อนจะพากันทำความดี ทั้งประเทศ มีผู้นำ ที่ทรงคุณธรรม ทำตนให้เป็นแบบอย่าง ที่ดีแก่ผู้ตาม เป็นการประกาศให้มหาชนรู้ว่า ที่สุดของการแสวงหา คือการไม่ต้องมีเครื่องผูกมัดใจ นั่นคือหาโอกาสนั่งสมาธิ เจริญภาวนา ทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะในที่สุดของความสุข คือการนำใจมาหยุด นำใจ กลับมาไว้ที่ตั้งต้นแหล่งแห่งความสุข ตรงจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ของการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ เมื่อชาวโลกทั้งหลาย ไม่ได้ศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่รู้ มีวิธีใด ที่จะทำให้ได้พบความสุข มักไปยึดติดรูป ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส นำใจไปติดอยู่กับสิ่งภายนอก วนเวียนกันอยู่เช่นนั้น จึงไม่พบความสุขที่แท้จริง มนุษย์จึงดำเนินชีวิตด้วยความไม่รู้มาโดยตลอด วันหนึ่งๆจึงเสียเวลาไปกับการทำมาหากิน มัวแสวงหาความสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆ มีผู้มีปัญญารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงความสุขชั่วคราว มิได้ยั่งยืน ท่านจึงมุ่งทำทานเพื่อกำจัดความโลภและความตระหนี่ออกจากใจ หันมารักษาศีลและเจริญภาวนา เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุนำไปสู่ความสุขอันเป็นอมตะ คือนิพพาน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ